ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ สี่สิบเก้า วินวิน ซูเย่รีบเปิดหนังสือคาถาของเขาและมองดูเวลา เขามองออกมาด้วยความดีใจหกโมงเช้า ซูเย่อาบน้ำอย่างมีความสุขจากนั้นอาบแดดในบ้านของเขาเพื่อเพิ่มการหลั่งเซโรโทนินเขาใช้ประโยชน์จากสภาพที่มีพลังของเขาเพื่อทำสมาธิลึกสิบนาทีจากนั้นเขาก็พลิกดูบันทึกที่หยิบเมื่อวานเกี่ยวกับบทเรียนของวันนี้อย่างรวดเร็วก่อนจะออกจากบ้านไปในที่สุด เขาเหลือบมองไปรอบๆขณะเดินไปแต่ไม่พบอาหารเช้าและลุงฟิโก้ ซูเย่รับประทานอาหารเช้าอย่างรวดเร็วแล้วรีบไปโรงเรียน มีนักเรียนสองสามคนกำลังเดินเข้าไปในโรงเรียนขณะที่เขามาถึง ซูเย่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในที่สุดซูเย่ก็รู้สึกเหมือนเป็นนักเรียนจริงๆในวันที่สามของการเรียนเขาเดินไปที่ชั้นเรียนตามเสาหินอ่อนอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่มีกลิ่นของโคลนและหญ้าอยู่ใต้เท้าของเขาอีกต่อไป มีเพียงสิบคนในชั้นเรียนซูเย่มองดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดและคิดกับตัวเองว่าเพื่อนร่วมโต๊ะของข้าทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอ มีสี่คนนั่งอยู่ที่โต๊ะสุดท้าย พาลอส ฮอต เลเกอร์ และโรลอน ต่างก็อ่านหนังสือของพวกเขาอย่างจริงจัง จิมมี่และอีเบิร์ตไม่อยู่ที่นั่น ซูเย่มีรอยยิ้มจางๆเมื่อเห็นคนเหล่านี้ เขาเดินไปที่โต๊ะและยิ้ม อรุณสวัสดิ์ ทั้งสี่มองขึ้นพร้อมกันพวกเขาจ้องมองที่ซูเย่ด้วยท่าทางไม่เชื่อ ทำไมเจ้าถึงมาถึงแล้ว ฮอตอดไม่ได้ที่จะถาม เลเกอร์ถามว่า ซูเย่เจ้าสบายดีไหม เราทุกคนเดาว่าวันนี้เจ้าจะมาสายแน่นอน ซูเย่ยิ้ม ทำไมลูกศิษย์ที่รักการเรียนแบบข้าถึงมาสาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะมาเร็วและเลิกช้าและตั้งใจเรียน มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะเชื่อเจ้า เลเกอร์ก้มลงมองหนังสือต่อหลังจากที่เขาพูด ฮอตรู้สึกตื่นเต้นเขากระซิบว่าข้าต้องขอบคุณเจ้าวิธีที่เจ้าสอนข้าเมื่อวานนี้เกี่ยวกับการใช้แผนที่เพื่อจำมีประโยชน์มาก ในอดีตข้ามักจะสับสนเมื่อได้ยินเกี่ยวกับรูปแบบการใคร่ครวญของผู้วิเศษต่างๆจากสี่ประเทศหลังจากที่เจ้าสอนวิธีการนั้นให้ข้าแล้วแผนที่จะโผล่ขึ้นมาในสมองทุกครั้งที่ข้าคิดเกี่ยวกับมันและตอนนี้ข้าจำรูปแบบการใคร่ครวญทั้งสี่และพวกพาหนะวิเศษได้อย่างชัดเจนข้าจะไม่ผิดแน่นอนระหว่างการสอบ ซูเย่ยิ้มข้าดีใจที่มันมีประโยชน์สำหรับเจ้า ซูเย่คิดภายในแผนที่มีวิธีการจดจำที่เกี่ยวข้องกับภาพและสีทุกประเภทนาฬิกาทรายขนาดยักษ์และหอคอยเวทมนต์เป็นส่วนหนึ่งของวิธีหน่วยความจำโดยใช้การพูดเกินจริง ในขณะที่ภาพเคลื่อนไหวใช้วิธีหน่วยความจำการเคลื่อนไหว การรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันช่วยเสริมหลักการของการแบ่งหน่วยความจำซึ่งเทียบเท่ากับการใช้หน่วยความจำสี่วิธีพร้อมกันเขาใช้เวลาอย่างมากในการทำความเข้าใจเทคนิคนี้ แน่นอนว่ามันจะได้ผล ดูเหมือนเลเกอร์และโรลอนไม่สนใจการสนทนาของพวกเขาแต่พาลอสตั้งใจฟังพวกเขา พาลอสคิดในใจข้าได้ยินการสนทนาของพวกเขาเมื่อวานนี้ข้าไม่ได้คาดหวังว่าฮอตจะบอกว่ามันมีประโยชน์ข้าจะจะเหตุการณ์นี้ไว้ก่อนและใช้มันและวิธีการอื่นๆที่พวกเขามีหากเกรดของพวกเขาดีขึ้น พาลอสจดบันทึกไว้ในหนังสือเวทมนต์อย่างจริงจัง ซูเย่นั่งลงและอ่านบันทึกของเมื่อวานอีกครั้งอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็บอกฮอตว่าเมื่อวานนี้ข้าพบประเด็นสำคัญหลายประการ เจ้าอยากฟังพวกมันไหม ฮอตพูดอย่างเร่งรีบเยี่ยมมากข้าอยากได้ยินพวกมันเจ้าช่างยอดเยี่ยมเกินไปแล้ว ซูเย่เลือกประเด็นสำคัญสองสามข้อที่เขาพบว่าสำคัญที่สุดเกี่ยวกับความรู้เวทมนต์และเริ่มอธิบาย ฮอตฟังเขาอย่างมีความสุขบางครั้งเขาถามคำถามที่ทำให้ซูเย่นิ่งงัน ซูเย่ทำได้แค่คิดตามคำถามของฮอตและตอบหากทำได้เขาจะจดคำถามไว้ถ้าเขาไม่สามารถและคิดเกี่ยวกับมันในภายหลังหรือถามอาจารย์ คำถามที่เขาสามารถตอบได้เผยให้เห็นว่าความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับแนวคิดบางอย่างนั้นไม่ลึกพอ นักเรียนที่เหลือในชั้นเรียนทำกิจกรรมร่วมกันนักเรียนบางคนที่มีคะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยชี้ไปที่ซูเย่และฮอตพวกเขาแอบเยาะเย้ยคนโง่สองคนที่เรียนหนังสือ มีเพียงพาลอสเท่านั้นที่จดบันทึกการสนทนาของพวกเขาอย่างเงียบๆจากนั้นเธอก็เรียนต่อ ห้องเรียนมีเสียงดังและมีเสียงดังมากขึ้นเมื่อมีผู้คนเข้ามามากขึ้นซูเย่และฮอตย้ายไปที่หน้าต่างหลังสุดของชั้นเรียนคนหนึ่งเรียนรู้ขณะสอนอีกคนฟังบทเรียน ในเวลาต่อมาซูเย่ตระหนักว่าเขากำลังขัดกับหลักการของเขา ตราบใดที่เขาไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูและตราบใดที่มีความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกับอีกฝ่ายเขาควรชี้นำการกระทำของเขาโดยใช้แนวคิดวินวิน นอกจากนี้ฮอตยังเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่สนิทสนมกับเขา เขาเคยช่วยเขามาก่อน ตอนนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับซูเย่ที่จะเปิดเผยเทคนิคของไฟแมนพักเข้าสาระความรู้ไฟแมนริชาร์ดคือใครฟิลิปไฟแมนนักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม คศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด เสียชีวิต สิบห้า กุมภาพันธ์ คศหนึ่งเก้าแปดแปด เป็นหนึ่งในนักฟิสิกส์ที่ทรงคุณค่าและมีอิทธิพลมากที่สุดของคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ไปฟังกันต่อ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับซูเย่ที่จะเปิดเผยเทคนิคของไฟแมนโดยตรงเขาได้ขอให้ฮอตพยายามสอนเขาหลายครั้งอย่างไรก็ตามฮอตไม่เต็มใจไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามเขาคิดว่าไม่มีทางที่เขาจะพูดแนวคิดออกมาได้ ซูเย่พยายามมาหลายครั้งแล้วแต่ทำได้เพียงยอมแพ้เพราะฮอตไม่เต็มใจเขาบอกตัวเองว่าเขาจะเปิดเผยเทคนิคของไฟแมนเมื่อเกรดของเขาดีขึ้นในอนาคตเขาจะสามารถโน้มน้าวฮอตได้ อย่างไรก็ตามซูเย่ยังคงได้รับคำแนะนำจากความคิดแบบวินวินเขาไม่ได้ทำให้ฮอตเสียเปรียบเขาไม่เพียงช่วยขจัดความสับสนของฮอตเท่านั้นแต่เขายังมอบเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับฮอตอย่างแข็งขันเช่นวิธีการจำอื่นที่หลากหลายซูเย่จงใจใช้วิธีจดจำซ้ำแล้วซ้ำเล่ายิ่งเขาใช้เทคนิคนี้มากเท่าไหร่ฮอตก็จะยิ่งเชื่อถือวิธีการนี้มากขึ้นเท่านั้นและเขาจะปรับแต่งมันทุกครั้งที่มีโอกาสจากนั้นเขาก็อนุญาตให้ฮอตฝึกเทคนิคความจำเหล่านี้ เทคนิคของไฟแมนเน้นเฉพาะการเรียนรู้ส่วนบุคคลเท่านั้นและต้องใช้เทคนิคหนึ่งเพื่อสอนแนวคิดให้กับบุคคลในจินตนาการแต่ผลของการสอนคนจริงนั้นดีกว่ามาก ในไม่ช้าเสียงกริ่งสำหรับชั้นเรียนหนึ่งก็ดังขึ้นซูเย่และฮอตลังเลเล็กน้อยที่จะแยกจากกัน ฮอตพูดอย่างตื่นเต้นซูเย่คราวหน้าเจ้าสอนข้าเช่นนั้นได้ไหมข้ารู้สึกเหมือนได้เรียนรู้อะไรมากมายมันเจ๋งมาก ซูเย่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างตรงไปตรงมาว่านี่เป็นวิธีการศึกษาที่ข้ากำลังทดลองอยู่ข้าจะเพิ่มประสิทธิภาพการศึกษาโดยสอนเจ้าแบบนั้นข้าไม่ต้องการที่จะทำเช่นนี้ตลอดเวลาแม้ว่าข้ากลัวว่าเจ้าจะรู้สึกว่าข้ากำลังใช้เจ้าเมื่อเวลาผ่านไป ฮอตมีความสุขมากขึ้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขากล่าวว่าข้ารู้สึกอายแม้จะรู้สึกผิดที่รั้งเจ้าไว้ตอนนี้เพราะบอกว่าทำเพื่อการเรียนรู้รู้สึกว่าทำเพื่อการเรียนรู้จะดีหรือถ้าเราจะเรียนแบบนี้ต่อไปเอางี้ข้าจะช่วยเจ้าถ้ามีใครเรียกเจ้าว่าคนโง่ในอนาคตข้าจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมชั้นถ้าข้าเอาชนะพวกเขาไม่ได้ เราจะเรียกอาจารย์ถ้าเพื่อนร่วมชั้นของข้าไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้เพื่อนร่วมชั้นสองคนของข้าเป็นอาจารย์ในโรงเรียนแล้ว ฮอตดีใจมากเมื่อพูดแบบนี้เขาดูเหมือนพี่ชายที่ดูแลน้องชายของเขา ซูเย่ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีมีเพียงเลเกอร์และตัวเขาเองที่ค่อนข้างปกติที่โต๊ะที่ห้า ชั้นเรียนแรกในช่วงเช้ายังคงเป็นชั้นเรียนของอาจารย์นีเดิลชั้นเรียนที่เขาสอนมีความสำคัญมากกว่าและยาวนานกว่านั้น เมื่อถึงจุดหนึ่งระหว่างเรียนนีเดิลก็หยุดและมองไปที่โต๊ะที่สี่ มีใครรู้บ้างว่าทำไมฮัตตันไม่อยู่ที่นี่ นักเรียนหลายคนส่ายหัว ซูเย่ตระหนักได้เพียงตอนนี้ว่ามีที่นั่งว่างที่โต๊ะตรงหน้าเขา ซูเย่ก็ส่ายหัว เอาล่ะไปเรียนต่อกันเถอะน้ำเสียงของนีเดิลแตกต่างจากเมื่อกี้อย่างเห็นได้ชัด นักเรียนหลายคนหันไปมองซูเย่บางคนถึงกับยิ้มจางๆซูเย่มาวันนี้แต่ฮัตตันไม่มา ผู้คนมาสายเป็นเวลาสามวันติดต่อกันไม่น่าแปลกใจเลยที่นีเดิลจะโกรธ ชั้นเรียนใกล้จะจบลงแล้วเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆข้างนอกประตู ทุกคนวางหนังสือคาถาลงและมองไปทางประตู สิ่งที่พวกเขาเห็นคือวัยรุ่นที่ปกคลุมไปด้วยเลือดยืนอยู่ข้างประตูแม้จะดูเหมือนเพิ่งล้างหน้าจมูกก็คดและริมฝีปากบนก็แยกออกเขาสูญเสียฟันไปสี่หรือห้าซี่และภายในปากของเขาดูเป็นสีดำใบหน้าของเขาทั้งเขียวและแดงและบวมมีน้ำตาในดวงตาของเขาเช่นเดียวกับร่องรอยของน้ำตาที่ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาด ทุกคนตะลึงนี่ใครทำไมเขาถึงมาที่ชั้นเรียนของเรา หลายคนตอบสนองในไม่กี่วินาทีต่อมา สาระความรู้ทิ้งท้าย วิธีการใช้ The Feynman Technique ฉบับเร่งรัด สเต็ปหนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าคุณต้องการเรียนรู้เรื่องอะไรและเขียนมันไว้บนหัวกระดาษให้ชัดเจน สเต็ปสอง เขียนอธิบาย concept เรื่องดังกล่าวเหมือนกับว่าเรากำลังอธิบายให้ใครสักคนฟัง สเต็ปสาม หยุดเพื่อตรวจสอบระบุช่องว่างทางความรู้ที่เราต้องหามาอุดเพิ่ม สเต็ปสี่ จงคืนความรู้สู่สังคมด้วยการอธิบายให้กับคนตัวเป็นๆ